ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมายรักสามัคคีไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาด เอกราชจะไม่ให้ใครคมขี สละเลือดทุกอย่างเป็นชาติทะเล ทะเลประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย
เขาเรียกคุณว่าแม่นายเลยเหรอ
เขาก็เรียกกันตาม
ไม่มันฟังดูเหมือนหัวหน้าแบบว่าคุณนายแม่แม่นายอะไรเงี้ย
คุณนายแม่แอดมินเราเขาจะเรียกว่าเป็นแบบรันทุกวงการไงพี่ตั้งแต่พูดคุยกันถึงเรื่องพระเครื่อง
วันนี้เทรนด์ของแฟนคลับเนี่ยมันเปลี่ยนไปจากยุคเราไหม
คนที่เคยชอบฟังเพลงมีความลังเลแต่โซเชียลแล้วมันน่าสนใจกว่าคือด้วยความเป็นนักร้องเราก็ไม่ได้เข้าข้างวงการเพลงนะแต่ว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆ
ครับครับ